วัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็มาพบกับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศการลงสับปะรดของ เอฟ ซี บัวบานนะคะ ก็เดินทางมาถึงรอบที่แปดแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณในน้ำใจของ เอฟ ซี บัวบานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้น้องบัวบานนะคะ ก็หายป่วยแล้วเนาะ เมื่อวานก็ลุ้นกันว่าน้องจะ อื้อออกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้น้องก็อื้อออกแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการ นับจำนวนสมาชิกนะคะว่า มาครบกันทุกคนหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ก็จะลงกองละ เก้าสิบต้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ช้างก็ได้กินอิ่มกัน ทุกๆเชือกเลยนะคะ ที่กำลังขนมาใหม่แล้วก็ตกงานอยู่นานแล้วนะคะ ทุกคนก็ต่างร่วมมือร่วมใจกันช่วย กัน ลงสับปะรดในรอบนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ได้ระดมทุนให้น้องเสือสิงห์เป็นสะพานบุญนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ จะลงจะขึ้นรถรอบละ หกคนนะคะ สับสับเปลี่ยนกันขึ้นนะคะ เพราะว่า ต้นสับปะรดค่อนข้างมีน้ำหนักเนาะ ก็จะใช้ผู้ชายที่ ร่างกายแข็งแรงนิดนึงนะคะ
จอย
ควานจอยมีสมาชิกทั้งหมดกี่กองคะวันนี้
วันนี้นะคะ ดูจากรายชื่อแล้ว สามสิบ สามสิบกอง
สามสิบกองนะคะ วันนี้ก็มีสมาชิกมารับสับปะรดสามสิบกองนะคะ
สามสิบเชือก
สามสิบเชือกก็กองละเก้าสิบ
อ่า
ต้นนะคะ
ที่แรกลงก่อนเก้าสิบถ้ามันเหลือยังไงก็ค่อยเดี๋ยว ค่อย
ถอยรถกลับมา
กลับมา ลงให้ใหม่ เอาให้แบบเท่าๆกัน
ต่อวันนี้ที่สุรินทร์ก็เริ่มมีลมหนาวมาแล้วนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
นี่คุณพ่อน้องแก้วตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้น้องแก้วตาเป็นยังไง พ่อ
แข็งแรงดีครับ
แข็งแรงดี
แข็งแรงดี ดื้อเมื่อวานพามาเที่ยวป่าโอ้วิ่งเต็มป่าเลย
อันนี้ก็คุณพ่อน้องแก้วตาก็มาเอาให้กับพี่
แม่น้ำเพชรกับพี่นพรัตน์
นะคะ ก็สองกองนะคะ ก็เป็นช้างตกงานนะ เราก็มีทั้งช้างที่ตกงานอยู่ราวๆเกือบหนึ่งปีแล้ว แล้วก็มีช้างที่ตกงานเพิ่งขนมาใหม่นะคะ ก็ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของคุณเสือคุณสิงห์มากๆเลยนะคะ ที่ได้เป็นสะพานบุญให้เราในครั้งนี้นะคะ ก็ขอบุญกุศลครั้งนี้นะคะ ส่งให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่ก็เป็นคุณลุง คุณลุงเพิ่งขนมาได้กี่เดือนแล้วคะ
ยังไม่ถึงเดือนครับ
คุณลุงก็เป็นช้างที่เพิ่งขนมาใหม่เหมือนกันนะคะ
กี่วัน
เป็นพ่อของ
มา
ฟันมาดูจะกินดูหน่อย
เป็นพ่อของน้อง พลอยบ่อพลอยใช่ไหมคะ
โบครับ
บ่อพลอยกับบ่อ
ตระกูลโบตระกูลตระกูลโบแหละครับ
บ่อเงินใช่ไหมคะ
ครับเอาเงินโบทอง
บ่อเงินบ่อทองนะคะ <laughs> นี่ก็ เพิ่งขนมาใหม่ก็ได้สับปะรดของเอฟ
กับเจ๊ว่าฮะ
ซีบัวบานกันทุกคนนะคะ
จานะ ไอ้กูก็รับแบบนี้ ในบใน
สับปะรดต้นใหญ่ๆสวยมากเลยนะคะ ก็ต้นสับปะรดเป็นอาหารที่ช้างก็ค่อนข้างชอบนะคะ แล้วก็ทำให้ช้าง ได้กินอิ่มนะคะ คือจะมีแป้งอยู่ในต้นนะคะ จะทำให้ช้างก็มีความอิ่มท้องค่อนข้างมากเลยนะคะ นี่ก็ลง เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันนะคะ ให้ผู้ชาย ควานช้างนะคะ ขึ้นอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ มาเอาให้ใครคะนี่
เอามาให้น้องน้ำหวานครับผม
อ๋อ มาเอาให้น้องน้ำหวานกับกับ
คำ
คำคูณคำคูณนะคะ
นี่ก็มีลูกแถมแล้วนะ ให้สามสาว หวานหวาน
นี่นะคะ ลูกสับปะรดก็มีติดมาบ้างนะคะ ก็ เป็นของโปรดช้างอีกชนิดหนึ่งนะคะ ช้างก็ชอบกินนะคะ หวานหวานหอมหอมๆเนาะ ลูกสับปะรด
อันนี้ก็มีเพิ่มมาอีกนะคะ ทั้งหมดก็สามสิบสองเชือกนะคะ วันนี้ นี่ควานจอยมีของไปฝากสามสาวด้วย
นี่นะคะ ก็มีสมาชิกที่เพิ่งขนมาใหม่นะคะ ก็มาลงชื่อเพิ่มก็ยังได้กับเราอยู่นะคะ เพราะว่าบางคนก็เพิ่งขนมาถึงเมื่อวาน ขนถึงมาตอนเช้าอย่างนี้นะคะ ก็ยังมีมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ที่ทุกคนก็ยังขนกลับมาบ้านเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเราจะดีตอนไหนนะคะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยว ปางช้างต่างๆก็เริ่มปิดตัวลงนะคะ ทุกคนก็เริ่มขนกลับมาบ้านกันเยอะเลยนะคะ อืม นี่นะคะ ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของคนในหมู่บ้านช้างนะคะ ตอนนี้ก็ยังมี เอฟ ซี ของบัวบานนะคะ ที่ได้แบ่งปันน้ำใจให้เราชาวช้างตกงานนะคะ ได้มีสับปะรดกองโตๆได้ให้ช้างได้กินอิ่มนะคะ นี่ก็ร่วมเดินทางมาจะหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกานะคะ ก็จะเข้าเดือนที่สองคือเดือนธันวาแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทำให้ช้างได้อิ่มท้องนะคะ เราชาวช้างก็ได้ยิ้มกันนะคะ ที่เห็นช้างได้กินอิ่มเนาะนี่นะคะ
ไปเยอะเลย
ทุกคนก็ร่วมมือ เป็นสาความสามัคคีอันหนึ่งอันเดียวกันมากเลยนะคะ ของคนในหมู่บ้านช้างเราเนี่ยนะคะ เพราะว่าก็มีช้างค่อนข้างจำนวนมากนะคะ บางบางท่านก็เลี้ยงช้างจำนวนหลายเชือกกันเลยทีเดียวอย่าง พี่คนเสื้อเขียวเนี่ยนะคะ ก็เลี้ยงช้างทั้งในโครงการแล้วก็เลี้ยงช้างตกงานนะคะ แกเป็นคนชื่อเพราะมากๆเลยนะคะ แกชื่อพี่ด็อกนะคะ แกก็เป็นคนที่เลี้ยงทั้งช้างในโครงการแล้วก็เลี้ยงช้างตกงาน หนึ่งคนก็สามารถเลี้ยงช้างได้หลายเชือกเหมือนกับควานจอยอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลี้ยงช้างหนึ่งคนถึงกับสามเชือกกันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของ
สวัสดีครับโอ้โห
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
โอ้ไรตาบักเผาด้วยนะครับวันนี้ จองได้บ่มันนี่บ่ได้
เดี๋ยวค่อยนับ เดี๋ยวมันจะ
ห้ามจองนะครับ วันนี้ห้ามจอง
มันจะเกิดการหายอีกนะคะ
มันจะเกิดจากการหายเราต้องเดินเช็คเลยครับ
ใช่ค่ะ จอง
เดี๋ยวย่างบอกเขาก่อนวันนี้ห้ามจองนะครับ วันนี้ ครับหายมาหลายวันแล้ว
อืม ถ้าหายนี่ก็เป็นรอบที่ห้าเลย เป็นบรรยากาศควานช้างที่มารอสับปะรดนะคะ ตอนนี้ ก็มาค่อนข้างจำนวนมากกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่กลุ่มนะคะ ก็จะมีกลุ่มบ้านตะทิศกลุ่มบ้านศาลานะคะ แล้วก็มีกลุ่มบ้านตะกลางนะคะ แล้วก็มีกลุ่มบ้านทลาดนะคะ ที่ได้มารับสับปะรดของ เอฟ ซี บัวบานนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเหล่าควานช้างนะคะ ก็ ฝากช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ